สวัสดีครับพี่น้อง มาครับพี่น้องหาหน่อไม้ครับ หน่อไม้โจดครับหน่อไม้โจดนี่นี่ครับ หน่อไม้ตีนผู้ครับ หลายอยู่ครับหลายอยู่ กอเดียวครับพี่น้องเอียง ยังมีอีกยังมีอีก หาไปไว้นมเห็ดนมไม่ถุงครับพี่น้อง ไปครับ โอ้มีห้อยให้จงมาหักเกลือนด้วย เอาครับพี่น้อง ติดตามไปเรื่อยๆครับ หน่อกำลังงามๆครับพี่น้อง หักเอาครับหักเอา สวยงามครับ ข้าวเดียวครับเครื่องสอบแล้วครับพี่น้อง สุดยอดครับพี่น้องก้อนนี้ครับ หน่อบักใหญ่เลยครับ สวยงามครับพี่น้อง เบิ่งกอนี่ครับพี่น้องบาดตัวนอครับ สุดยอดเลยครับ พี่น้อง สนุกหักครับตอนหานี่ครับ สียากตอนปอกพุ่นละครับพี่น้องบ้านนี่ หลายอยู่ครับทั้งใน หาไปเรื่อยๆครับผม กับพี่น้องอีกกอนี่ก็ได้ครับ สองนอ สามนอครับ สี่นอครับกอเดียว ห้านอ หกนอครับ กอเดียวครับ สวยงามครับสวยงาม โอ้ นักละพี่น้องนักละครับ เอาไปเทครับเอาไปเทก่อนครับ เทครับเทเท นักแล้วนักแล้ว สุดยอดเลยครับ เต็มรถจังกลับครับพี่น้อง สรุปผลงานครับพี่น้องมื้อนี้ครับ ในการมาหาหน่อไม้ครับ ลงทุนบินตรงมาจากกรุงเทพครับพี่น้องมาหาหน่อไม้ครับ ว่าสิเอาเต็มรถครับบ่เต็มซ้ำได้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมครับ